งานนะก็เลยตื่นเต้น
เออแมน
แต่งเสื้อแหลก
จ้า
โอเค จังได้การถ้าถ้าได้มากอะ
จ้ารอรอให้อัน
ทางนั้น
บ่เตียงกับบ่
แจ้งนะบ่
สบายดี สาวลาวบ่าวไทย
เอาอีกแล้ว
เอาละ
อ่ะสบายดีจ้ามื้อนี้สุดเดียวหลายหลายคลิปเด้อมื้อนี้เด้อ
ตากแดดตากแดด
เป็นจังได
ข่อย ข่อยบ่มักอันโตข่อยแล่นปุ๊บอยู่แล้วข่อย
เอ้า จะไปเฮ็ดเขาน่าจะว่าต่อไปต่อไปมันสิจับได้หรือบ่ได้นะแบบ ถ้าไปตู้ปุ๊กอะไรเงี้ยข้อยว่าจะสิเป็นจังไดค่ะว่า
อืม
กำลังแบบมันเลยได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่มักตรงที่ว่าข่อยแล่นปุ๊บอยู่แล้วข่อย ถ้าว่าบ่แล่นยังใครอยู่
อืม
อันนี้แล่นปุ๊บว่ะ
ค่อยๆสิเล่นตามหลังน้ำเจ้านะข่อย
เอายังเอกมากินนะ ไปนั่งทาง
อย่าเติมเติมก็ใหม่
เบิ่งในโต๊ะเบิ่งในโต๊ะเพิ่นนะเฮ้ย
ไปนั่งทางไหนเจ้า
จับเลยเอ้า
โต๊ะกินข้าวรกจังเลยเช็ดบ้างนะโต๊ะกินข้าวนะ
ไม่ขี้เกียจมากเลย
เอาคนคนนั้น ฮะก็โอ้โหกินข้าวนั่นฮะ
ขี้เกียจมากเลยตอนเนี้ย นั่งดูซื่อๆกระดูกก็จะกุแล้ว
อืม ภาษาไทยเลย
<laughs> โดนจิคุนะเฮ้ยดึกเนี่ย
แปลกเนาะ
นั่งอยู่เฉยๆกระดูกก็จะขุแล้ว โอ้ยอย่าหัวเลย
โอ้ยโอ้ยพี่น้องมีแต่ เอฟ ซี ได้เนาะเพิ่นจะหัวควันอยู่แล้วเจ้าเงินบ่หยัง
อืม
อีกอย่างเดียวไปถึงงงเลยเนาะ
เออมันคือหยังหั่นนะแบบ
ภาษาไทยยังดีนะนั่งอยู่ก็ขี้ค้านแล้วพนนะ
บ่นั่งอยู่กับ
นั่งนั่งอยู่กับขี้ค้านกระดูกที่คุแล้วพนนะ นั่งอยู่ก็ขี้ค้านแล้วพนนะกระดูกก็จิคุ
แม่น
ว่าแม่นเนาะ
นี่ขี้เกียจอยู่นี่กูนี่ตัวลำไส้นี่
ว่าไม่อ่ะ ว่า ว่าไม่อ่ะ ว่าไม่ว่าอะไรนะ
ไม่นั่งนั่งอยู่ก็ขี้เกียจแล้วกระดูกจะขุ
อืม อืม
ว่าว่าไม่รู้จัก
บอก
นั่งอยู่นะเจ้ากินเนี่ย
ป้าจะต้องหมาเล็บใหม่เนาะงามแท้
อย่าดอกพี่น้องของไทยเป็นพวกมันข่อยดอก
นั่งนั่งอยู่ยังไง
มาหันมาข่อยสิเว้าต่อ บ่ฮู้ว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเมื่อวานที่เฮาเว้ากันอันว่า ว่าเฮ้ยผู้เว้าไทยหันจมูกปิ้นไปทางใดนะเฮาเว้าหยอกกับที่อันหมู่คู่น่ะเนาะ
อืม ก็หยอกกันเถอะ
เว้าหยอกกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยและ เอฟ ซี ว่าสบายคนไทยกับคนลาวก็จมูกไว้คือกันนั่นแหละเราว่า
เขาว่าหยอกเหรอ
เออเราว่าหยอกแค่ว่าแบบว่าหยอกอันทางแบบทางผู้สาวเพิ่นน่ะนะ
อืม เพิ่นมาเข้าใจความหมายเขาหยอกได้ไร่
แม น
เพิ่นก็จริงจังเนาะเพิ่นก็ได้
เพิ่นเราก็จิเราก็ว่าหยอกอยู่เราก็หยอกเด้อเราว่า ใครเหรอ
ข่อยบ่ได้ติดใจแม่นไหนหรอกข่อย
อ้าเฮ้ยมึงนี่ เฮ้ยเฮ้ย
หืม
ข่อยก็หาก็ไม่เห็นได้ยินแต่เราเว้าอยู่เช้านี้
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
อืมหอมแก้มเอา
มาเบิ่งดู
เมียเพิ่นเป็นห่วง
อืมอืม
เพิ่นบ่อยากให้ไปนอนป่าบ่ได้แต่ว่า
อ่ะอ่ะเอามาใกล้ๆนะ
ทีมงานเราก็ได้เว้ากันไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้คืออันเบื้องหลัง
อืม
นี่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 
บอดี้บ่นี่หน้าได้นี่เนาะ
เอาบ่รถนี่เอาถุงเท่าไหร่นี่
เอาใช้
เฮ้ย
เอาหกพันอันนี้
เฮ้ย
สองปวด
อืม หอมเลยเนาะไม่เห็นนะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เอา
โอ้โอ้
อ่า
โอ้ เลยเลย
ว้า
ขออนุญาตบาดคำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
เอ้ยเอื่อย
เอาเอาเอา
เมียเพิ่นเป็นห่วง
ละมาเฮ้ย
เอ่ยมาเด้อเฮ้ย
เอื่อยละมาเฮ้ยเอื่อยละมาเฮ้ย
เอ่ยมาเด้อเฮ้ยเอ้าเอ้า
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยกำลังว่าเพื่อนอยู่มาไว้แท้
เอา วางฉัน
ห้อนหูได้นี่
เอ้า
ก็หยอกเมียว่าเสียง
อืม เจ้าไปเอาอะไรส่งเป้าแตกผัวเจ้านะ
วิจัย
เพื่อนวาสนา
ไปยังว่าส่งก็เต้
ไปแล้ว
ห้องง่ายเมื่อเนาะ
อืม
ไงดีเนาะ
อืม
อ่ะเกือบเฮียแล้วนะ
โอ้
เอ้า ตกใจเลย
หูแล้วนะเฮ้ยบูปีกแล้วเนาะก็ว่าโต๊ะจอดแหละ สบายดี
พูดนิ้วเดียวแท่นี้เออสบายดี
ไปใส่มาใส่เนาะ
ไปมันพูด
โอ้ยขอว่าสิมาเบิ่งบัว
มาบงบัว มาเด้น่ะมีตู้ซื้อมา
บัวโทษทักได้มีบ่
บัวฮดพักบ่มีนะในตู้ประดามนะ
มีตู้ซื้อมาจากสองสามหัวแล้วยังเหลืออยู่จ้ะ
เอาต้นบัวก็ได้น่ะ
บัวนะฮดน้ำบ่
อืมบ่มีบ่
เมื่อกี้ว่าอันมังบัวใช่
ห่าน ห่านไปปะ
แต่ถ้า
ห่านตาทา
อืม
มีบ่
มีค่ะแล้ว
มี
หันเวียดหันจีนนี่เด้
อืม
มีแต่หมัก
ใกล้เฮือนเจ้าของมันเลยว่าไก่แท้
ไปโลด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 
เพื่อนเพื่อนขอเพื่อนนี่ก็มีแต่หมักบัวแล้ว
อืมหมักบัวก็ไม่กินได้ค่ะ
กินเบิด เบิดแล้ว
บัวได้
ถามเอ้ยบิวเอ้ยบิว
เอ้า
บิวเอ้ยแซ่ของบัวละปานเอ้ยเปลวแล้ว
อ่าเบิ่งได้เห็นประตูอะไรเห็นประตูอะไรให้ล็อกกัน
โอ้ย
โหโห ให้ล็อกเจ้า
กรีกรีรีไป
อืม
ไม่เอื้อยนะ
แล้วจะจ่ายยังนะ
ไปไปไปเด้อไปไปแล้วเร็ว
ชื่อบัวได้ขนมได้บัตร
อืมเจ้าออกมาพี่ฮอตพี่วะ
คือตามเพลงก่อนบ่
เห็นบัดหัว อืม
จำนี่แหละใครมานั่งอยู่พี่นะ
อืม
ไปเด้อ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 ไม่ไม่ข่าไปอยู่มานี่
อยากได้อยากยังจับเอารถ
แม่ไร
อืม
เอิญแม่นี่สิเราเอิญมีตู้คุณไหน
บ่ได้คิดว่าประตูเมื่อยจักดีบ่ ฮะ
แซ่บบ่บ่ให้แม่ชิมเลย
โอ้ย
ใจเด้อ
แม่แม่เพิ่นว่าห้องโชว์ ป้าไปเฮาไปเที่ยว
ไป
ไป
ขับรถเป็นเลยเด้
เบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่มือลูกจ้า
เอาบ่ได้อยากไปนำบ่
ไปเบิ่งนกกระจอกเทพกันเด้อ
ไปไปขี่พี่หมด
โอ้ยเว้าเยาะเย้ยเฮาอีก
เหมือนเขา
เห็นว่าเพิ่นนั่นกะไร ไปบ่เจ้าบืนน่ะ
เฮ้ย
ไปน้ำเพิ่นแล้ว เพิ่นน่ะ
ไปวัด
เพิ่นน่ะบินห้าน
อ๋อบ่บ่
วัดแล้ว
นะคือบ่ไหว ไปหยัง ไปเฮ้ย
กลัวสาวบุญเปียงบุญปังกัน
อืม
อ๋อเอาเงิน
อืม
เอาถุงมาไหม มาวัดดีได้นี่
อืม
เห็นมานะ
แสดงว่าอยู่ว่านะ
อืมนี่นี่ว่างนี่ว่างนี่
หายเส้นก็หายเส้นเท่าไหร่บ่พอกะ
อืมให้สาวเงินเพิ่นเนาะอุ๊ยได้ละโทรมาแล้ว
อืมอืม นะ โดยสบายดี
โอ้โหกำลังคิดอยู่ว่า กำลังว่า ทักหากับบ่มีไผตอบบ่มีไผตอบก็สิกล้าไปหา
ใช้เสียงนะ เอ้อเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่ได้น่ะ
หนูกำลังบอกกับอนางอยู่ว่าอุ้ยอันทักหาเขาก็บ่ตอบถ้ากูไปลาวกูก็สิกล้าไปหาเขาวะ
โอ้ยกินฮอดพี่ก้าวจ้าสบายดีเด้
เอาไว้
สี่
อ
อ่า
จ้าแม่น้องไอติม
พา
แปด
ปัด
พากันมาทักหาคือว่ามีคนตอบเนาะก็
สิบเอ็ด
พอดีเมื่อกี้นี่อันอย่างสอนเพิ่นขี่อันขับมอเตอร์ไซค์อยู่
เลยว่า
สิบเอ็ดใส่
โทรศัพท์วางไว้ในโต๊ะมาผัดเอ้า
สี่เนาะ
สบายวาอันแม่น้อยไอติมโทรมาว่ะ
สี่พัน
แล้วว่าเอ้าทั้งพี่ก็โทรมาคือกันว่ะ
เพราะว่าอันเพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี่ขายเครื่องไว้โทรกลับก็บ่ได้โทรกลับเลย
เจ้ย
โทรไปบอกงานว่ามีไผมาบ่เนา
เห็นบ่
นั่งหันได้จ้ะ
ะ
โดย อันนี้ต้องขึ้นกับบ่อเตียงอีกเด้อแม่น้องไอติม
ขึ้น ขึ้นกับคนขับรถบ่น่ะ
จ้า ก็อยากอยากไปอยู่
แต่ว่า ก็จังอ่ะ ก็จังเห็นป่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเอารถบาวเตียงมาเพราะว่ารถเพิ่นมันขามมาบ่ได้
อืมย่านว่าอันเรื่องเรื่องของเรื่องนั้นย่านแบบว่าญาติเพิ่นไปหลายอย่างย่านว่ารถเฮามันบ่พออย่างเช่นย่านแบบทางผู้ใหญ่อย่างเพิ่นไปอยากไปอย่างจังซี่นะแล้วนี่ย่านแบบว่าทางแม่น้องเสื้อย่านเพิ่นเพิ่นเหมารถไปบ่หรือว่าจังใดหั้นนะ
ยันญาติ ผู้เฒ่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
หนูยังบ่ฮู้เลยว่าไผสิมาแหน่ฮู้แต่ว่ามีมีแม่เชอกับอันบ่าวจันสองคน
โอ้แต่ว่าที่แน่ๆหั่นเฮาว่าต้องมีอยู่แล้วต้องแบบพายพายผู้ใหญ่เพิ่นหั้นนะ
ผู้ใหญ่เนาะ
อืมอืมอืม
จ้า
แต่แต่หนูบ่รู้ดอกหนูก็เลยว่าโอ้ยอันบัดที่นี่เอื้อย
ถ้า
เอื้อยที่เพิ่นอยู่บ้านใกล้ๆหนูนี่แหละเพิ่นนั่นถามว่าสาวทองกับสาวใบเฟิร์นจะมาบ่หนูก็เลยว่าบ่ทันฮู้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวให้
อืม
จ้า
ใกล้ๆมื้อเดี๋ยวหนูสิโทรถามให้เลยว่า
อุ้ย
ถ้าถ้าไปแบบว่าหืม
ขนลุกหนาว ขนลุก
ถ้าแบบว่าไปแต่คือสาวรัฐคือแบบพี่น้องสาวรัฐลำคนลำไรอย่างสินะแล้วก็แบบไปกันบ่หลายก็สิเอารถบ่เตียงไปอย่างสินะแม่น้องไอติม
เขา เข้าใจอยู่ว่ามันเทศกาลเนาะมันแบบว่าใครก็อยากอยู่กับครอบครัวไง
จ้า จ้ามันเป็นวันแบบ
ก็ บ่ ก็บ่ปานใดดอกเฮานะหักแต่ว่าย่านทางเพิ่นอยากไปเนาะ
แม่นย่านแบบว่าทั้งแม่น้องเซอร์เพิ่นอยากไปหลายๆคนแบบ คนเฒ่าคนยางอย่างสินะคนเฒ่าคนแก่เพิ่นอยากไปอย่างสินะ
โอ้ บ่มีดอกบ่มีดอกสิมาคนเฒ่าคนแก่หยัง
อืมอย่า อย่าอย่าเว่าแม่น้องไอติมมันมีอีได
ญาติญาติ ญาติญาติภายชายเนาะ
แม่นญาติไฟซ้ายต้องมีจ้า
บ่นวดหนูว่าผู้ใดสิมาแน่หนูก็ยังคุยกับนางเลยนางว่าอุ๊ยมีไผมากอะก็สิมีแค่แม่เชอร์กับบ่าวจันนี่แหละมาเพิ่นว่า
อืมจ้า จ้าอยากไปอยู่ส่วนบ่เตียงอยู่ว่าบ่เตียงว่าย่านแบบว่า
ขนาดเอื้อย โอ้ยมีหมอลำได้นี่จากหมอลำให้เต็ดอย่างดีเลย
โอ้
ก็
ย
บอกว่าอัน
หมอลำมีรถแห่ใด
อย่างนะ งาน
รถแห่พุ่นน่ะ
งานแต่งงาน
มีหอรถแห่มีหอหมอลำ
พุ่นน่ะงานแต่งงานสาวไทยอันกับบ่าวลาวอ่ะ
เออ สิได้น้อยหนาวบ่
เออ
นี่แหละโทรมาเอิ้นสาวทองอยู่นี่โทรหากับเวลาขึ้นหนักเลยว่าอุ้ยเพราะว่าหนูสิหนูสิไปลาวน้องงานแต่งแล้วหนูก็สิไปเล่นอยู่ลาวบัด
อันมื้อนั้นตื่นเช้ามาแล้วว่าสิโทรหาว่ารอให้สาวทองเพิ่นขึ้นมาจักบุมจักไปไสมื้อนั้นเจ้านะมื้อเฮาสิไปงานบุญที่เฮาไปงานบุญน่ะ
อืม
ว่าสาวทองเป็นหยังเนาะอ่านคือบ่ตอบ
ไปไส <laughs>
อย่าไปเล่นน้ำวะคือบอกกับ้นาง
โอ ยต้อนรับคือเก่าจ้า
อัน ไปน้องกันเมื่อนั่นน่ะ
เออ
มื้อตอนแรกมื้อว่าไปงานบุญน่ะไปนำกันแต่ว่าเว้ากันกับสาวทองว่า
เออ
ตอนเช้าตอนหรือว่าตอนสวยๆโทรหาเล่าเนาะแล้วแต่ว่าสาวทองหันเพิ่นจักเพิ่นไปไสนะมื้อนั้น
โอ้ยอยากให้มาเด้ออยากให้มามวนได
จ้าอยากไปเที่ยวอยู่
ก็อยากไปอยู่
แต่ว่าแต่ว่าหนูกับเขาใจอยู่ว่ามันเทศกาลเนาะแบบอยากแบบว่าเอ้ยอยากอยู่กับครอบครัวอย่างที่เขาใจ
มันก็
แต่ก็อยาก
บ่ปาน
แต่ไปไทย
ให้มา
ใดดอก
เออแบบ
มันก็บ่ใกล้
แต่ว่ามัน
ว่าเฮาไปเที่ยวอยู่ไทยก็สิม่วน
ไดสาวทอง
แมน
กว่าอยู่บ้านเฮาอีกจักเนาะเพราะว่า
แมน
มวนมวน
ไปเปิดเปิดหูเปิดตาอยู่นะ
บ้านหนูน่ะจัดงานมวนอยู่เลยได
แต่ว่าย่านย่านแตนไปบ่ได้นะมัน
อยู่สีเกต
รวมมือได้นะ
สามเอ็ด
โอ้มือปีใหม่เลยเนาะ
เกต
เข้าลาว
ปีใหม่เขาดาวเลย
แบบ มือสิ้นปีพอดีไง
จ้า
ไปเขาดาวนำกันเลยบ่ล่ะ
อันแม่แม่น้องไอติมนี่ขอถามแน่แบบแม่น้องไอติมเลือกเองบ่เลือกวันนะ
บอบอผู้เฒ่าเพิ่นนั่นผู้เฒ่าเพิ่นหา
อืม
โอ้คือแบบแม่นแม่นไอดีหั้นนะแม่นตรงวันที่เขาลาวเลยหั้นนะ
ให้แบบมันมี มีผู้ เออ เออแบบว่ามันเพิ่นเพิ่นหาให้บอกเพิ่นว่าอันนั้น เอาประมาณไกลๆมือมือเขาดาวมือสิ้นปีแต่บ่บ่เอาปี
จ้า
นะหนูบอกเพิ่นบัดที่นี้เพิ่นหามาให้ได้วันที่ยี่สิบห้าแต่ว่าวันที่ยี่สิบห้าน่ะมันเป็นวันเกิดเอื้อยหนูมันมันแบบวันคริสต์มาสก็เลยแบบขอ
จ้า
อืม
เป็นมือใหม่เลยบ่เพิ่นก็หามาได้วันที่สามสิบเอ็ด
โอ้จ้าถ้าคืออ่ามีคนเฒ่าทั้งแม่น้องเซอร์ไปนะแบบว่าญาติญาติผู้ใหญ่เพิ่นน่ะนะแบบคือมีแม่น้องเซอร์น้องเซอร์แล้วก็สาวทองหยังก็เพื่อน
โอ้หนูว่าบ่มีไผมาดอกขนาดอ้านางแท้นางก็ยังว่าบ่มีไผมาดอกเพราะว่าหนึ่งพาสปอร์ตนำแน่อิหยังเพิ่นว่านะ
อันนี้นะ เออ
ปะตงปะเตอก็บ่ได้มา
แม่น
จำมันกะไปก็ได้
อืม บ่ได้ไปไกลบ่ได้
บ่ได้บ่ได้อันนั้นบ่ได้
เอออยู่พุ่นเนาะอีกไกลนะอืม
อืม
อยู่ศรีสะเกษพู้น
อืมถ่ายเสียมกยังมาให้วัดขาวเอออาจจะแม่นอยู่แม่น้องไอติม
เออ
อืมอืมลืมคิดไปเลยเลย
สามารถ แม่นพาสปอร์ตพาสปอร์ตผู้เฒ่าก็คือสิบ่ดอก
หรือว่าจักแม่ซุมื้อนี่หรือว่าเพิ่นคุยกับในบ้านน่ะให้ในบ้านไปคุยกับทางอันทางร้านทางหยังให้สิบ่ เนาะเฮ็ดเรื่องอีหยังให้จังซี่นะ
บอก
บ่ได้ต้อง
แต่ถ้าบัตรขาวก็บัตรขาวก็อยู่ได้สองคืนสามมื้อบ่
มันมันบ่ได้ได้
จ้า
อืมก็สิประมาณนั้นล่ะเพราะว่าจากมุกดาหารมามาศรีเกษอะประมาณบ่ใกล้ประมาณสามชั่วโมงบางเห็นเขา เห็นไอ้พวกผู้ใหญ่เพิ่นมา
ศรีสะเกษนี่มันมันใกล้กับไสนะแม่น้อยติ
กับอุบลไงติดกันอำเภอกันทรลักษ์กับอุบลมันก็ติดกัน
โอ
อืม้
เพราะว่าเพราะว่าเวลาหนูกลับบ้านหนูนั่งเครื่องไปลงอุบลแล้วประเทศนี้หนูก็เหมารถจากจากสถานจากอุบลน่ะมามาอำเภอกันทรลักษ์อะกะชั่วโมงหนึ่งเอง
จ้า
แม่มันก็บ่ได้ไกลมาก
แม่อันน้องไอติมไปไสเลยน้องไอติมใหญ่ไว้เนาะ
อืม
นี่ดิ
ว้ายสวัสดีค่ะอุ้ย้
ว้าวเป็นสาวแล ว
สาวน้องเชอแล้วอันนี้
อืม
อ๋อ
ขี้ดื้อขี้ดื้อ
โอ้พี่บิวก็คือกันนะฮะ
บัดที่นี่หนูเลี้ยงลูกคนเดียวนี่อุ้ยเมื่อยแฮงเด้อ
ยังขายเขาคือเก่าอยู่บ่
ขายขายกับไอ้โทนเพิ่นขายหนูก็เลี้ยงลูก
อืม
จ้า
หนูสิกลับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่อยากเมื่อแล้วนี่
<laughs> ปิดห้านหลายวันเลยเลยเนาะ
บอบออันให้ให้คนหูจักที่เคยอยู่นำนี่แหละเพิ่นขายหนูสิกลับบ้านเดือนหนึ่ง
จ้า
พักผ่อนก็สิไปเล่นลาวอาทิตย์สิบสิบห้ามื้อ
มาเล่าอีกบ่ ได
แม่นแต่งแล้ว
้
ก็ยังว่าคือหนักอยู่สิกล้าไปหาบ่นี่
ได้
มาได้
มามามานั่งรออยู่ได้นี่
แฮงม่วนเนาะ
คนละคือถอดอยู่ทักหากับบ่ต่อโอ้ย
แม่น้องไอติมรอรออันตำจอกตำแก้วอยู่ได้นี่ได้
เจ้าน่ะมาก่อนปีใหม่มาก่อน
เฮ้ยถ้าไม่ได้ไปกะบ่แม่นว่ามาแล้วเงียบเด้หากันคือเก่าเด้อ
มา
บ่แม่นว่าถ้าบ่ได้ไปผัดเครียดให้เพราะว่าบ่มาหาจ้อยเด้
เด้อ อ๋อบ่แม่เข้าใจอยู่แต่ก็อยากให้มาไง
เออก็อยากไปอยากไป
เออ
อันสิบ่มีสุดงามใส่แล้วบัดนี้เนาะ
มา ได้ ถ้ามาถ้ามาได้ก็โอ้ก็ดีใจเด้อเนาะ ก็
แม่น
จ้า
ไปมาแค่โตก็ดีใจแล้ว
อืม
ถูกอยู่ลาวไปแล้ว
จ้า
มีรถแห่มีหมอลำ
โอ้
จัดหนักจัดเต็ม
คือสิม่วนคักเนาะ
โอ้ยม่วนตื่นเต้น
ม่วนอยู่ถ้ารถแห่เนาะ
ตื่นเต้นแฮง
ป้าฮะคือสิคักเนาะ
บ่เคยบ่เคยบ่เคยจัดงานนะก็เลยตื่นเต้น
เออแม่น
แต่งเสื้อแหลก
จ้า
โอเคจังได้การถ้าถ้าได้มากอะ
จ้าล่อล่อให้อัน
ทางนั้น
บ่เตียงกับบ่จันหรือว่าคุยกับสาวรัฐเบิ่งก่อนเนาะให้ทั้งบ่เตียงคุยกับครอบครัวแม่น้องเซอร์เบิ่งก่อนว่าเอาจังไรไปจังไรหั่นน่ะถ้าไปบ่หลาย
จ้ะ บ่ได้มากบ่ได้มากก็บ่เป็นหยังแต่ถ้าได้มากก็ดีใจแฮง
จ้าถ้าบ่ได้ไปก็สิให้บ่เตียงเพิ่นแลเด้อส่งฝากซองฝากหยังไปให้เด้อ
ได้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 ถ้าบ่ได้มาจังได๋หนูก็ได้ไปลาวอยู่ได้ก็เจอกันอยู่แล้ว
จ้า จ้า
อืม
โอเคถ้าบ่ได้ไปก็ถ้าเบิ่งคลิปเดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง
จ้า
คลิปเต้น
<laughs>
คลิปเต้นนะฮะ
คักแกเนาะ
จ้า
โอเคจ้าโอเคเดี๋ยวก่อนเขาไอ้คลิปก่อนจะหน่อย
โอเคจ้า จ้าอยู่ดีมีแฮงจ้า
จ้าบ๊ายบายไอติม
บ๊ายบายน้องไอติมบ๊ายบายจ้า
อืม คุณน่ะ ซ้ำกับน้องเชอแหละ
แม่นไปแล้วแม่พี่น้องเลย
ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเชิญไปงานแต่งเพิ่นเนาะ
แม่นางเว้ากินนี่เลยเนาะ
แม่น
บ่าวลาวบ่าวอันนะสาวไทยบ่าวลาว
สาวไทย ศรีสะเกษพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งเบิ่งยังเคยกินอีกผู้ดีเอื้อยแล้วมาก่อนได้กิน
แม่นบ่ ฮะ
อืมเมียงก็เฮาเองก็กิน
เบิ่ง
เออกำลังฮอดนี้กินนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
เปิดไพ่ไป เปิดไพ่เอาเงินเปิดไพ่ก่อนสิให้เบิ่งนี่ ตับให้ข่อยได้สะท้องคือมื้อนี้ข่อยบ่ได้ไป
อืมอืม
ทาแป้งทาครีมได้
ก็จะเอาอันตัวดำๆแหละ
อืมได้มาแล้วพี่เจมส์สิบอกแล้ว อยู่ใน ติ๊กต็อก ทำไมสวยจัง แต่อยู่ในคลิปทำไมขี้เหร่จังอะไรฮะ
งามเสมอเจ้านะ งามตลอดจอดตลาดเจ้านะ
อืมขอบคุณค่ะพี่เจมส์ เออ
อ่า
โอ้ ดัง
ขออนุญาตบาดคำหลายๆนะพี่น้องเด้อเพราะ
ใช่ค่ะ
เออเอาไปเลยเด้
ว่า เมียเพิ่นเป็นห่วง
ผัวได้อะผัวได้หอบ่
เพิ่นบ่อยากให้ไปนอนป่าบ่ได้แต่ว่าทีม
บอบอ
อืม
งานเราก็ได้เว้ากันไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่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 
เอ้า มาพี่เดียวบัดนี้
เนาะ
เออ
บ่ได้เว้าพ่อแม่พี่น้องลูกหมู่คน
พอแล้วอะไรไม่น้องอยู่ดีเออ
เห็นว่าไปชื่อติ
อืมเงียบเงียบฟาดเรียบ <laughs> ว่าหยอกเลยไม่น้องอยู่ดี
<laughs>
เราก็เป็นห่วงผัวแล้วอะไรเนาะ
อืมไปนอนป่านอนดงเนาะธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่เป็นห่วงลูกผัวแล้วก็เนาะ
แม่น
ก้อยก็เป็นห่วงอยู่ลูกผัวเห็นไรเห็นเนาะมันจำเป็นนะ
บ่แม่น บ่แม่นเจ้ากะ
บอบอมันนี่มันนี่ไม่ได้ลำลากันมันนี่เพิ่นเพิ่นซีเรียส
อ่า เพิ่นซีเรียส
อืม
อ๋อแต่เก่าเพิ่น
แม่แต่ก็จุอ่ะ ว่าหยอกว่าหยอก
<laughs> แต่เมื่อคืนจ้ะ
บอบอ
<laughs>
บ่ขึ้นก็ซื่อๆอยู่ ก็นอนกันอีกสัก
อย่างนอกบัดนี้
เห็นแต่เราแบบว่า จะ
อีหยังน่ะ
อยู่อ้าวเราเครียดไม่เราไม่เราจะไม่เราเป็นอย่างแบบ
บ่มีหยัง
เป่า
<laughs>
ก็ก็ได้ยินแต่ได้หูแบบเป่าไปค่ะเป่าขึ้นน้ำเขาน้ำยังแบบ
อืม
ตื่นเช้ามาอีกมาหานั่นอีกเนาะเงินเช้านี่
อืม
อืม
มาหาแบตสำรองเลยอีกแบตสำรองกับเห็นจักจิไปถิ่มวิชัยจักไปว่างวิชัย
ไปเตียงบ่
อืม
แม่น ว่าจุอาก็ได้ว่าจักว่ายังอยู่ เราซีเรียสอยู่นะเราเช้านี้
อืม
เนาะสิ
อ๋อนี่เลยเฮ้ย
สิไปปะเมียประเทศอันซีเรียสเนาะ
อืม
เอ้าหาน่ะบ่เห็นเนาะ
แม่น
ก็บัดสิไปแล้วก็บ๊ายบาย
เบิ่ง
เพราะว่า
ดูแล้วอยู่แล้วก็ได้
แวดสำรองนั่นไปว่าเพิ่นคิดว่าไปนอนอยู่ป่าอย่างเขาได้สากแวด
อืม
แม่แม่
สากอันโทรศัพท์อย่างสินะ
ก็เครียดใหญ่เติบไปได้เอาไปเฮ็ด
อืม
อืม
งานเนาะมันสิไปซื่อ
บ่ ว่าไปนอนป่าซื่อ
มามาหายิงนกยิงกุยิงกาบ่
<laughs> แม่นเนี่ยหายิงกันอาหารของกระปมกระแปม
ย่านบ่มีหรอกนั่นนะมันสิมีกับแบบมันตายแล้ว
อ๋อแม่นอยู่เนาะเราบ่ขาสัตว์
อืม แม่นไปทั้งสองคนเลยจะได้ผู้อื่น
กิน กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
บ่ขากินอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ไปโอเคคลิปนี้กะบ่มีอย่างไร
อัดเอาอัดเอาเนาะมื้อนี้นะนุ่งเจือตัวเดียว
ฮะ
หนึ่ง
นี่
สอง
ตัวนี้คลิปบ่ได้มื้อนี้นะ
สาม
เอาแก้ออกหน่อยไหมจ๊ะ
อืม
แก้ออกจ้ะ
เนี่ย
<laughs> โอเคน้องพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรสาวลาวบ่าวเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าสิโดน
สาวสาวไทยบ่าวลาวเนาะอันนี้นะแม่นบ่ข่อยเว้าถูกอยู่บ่
อืมอืม
ชาวสาวไทยเพิ่นเชิญไปงานแต่งอยู่ศรีสะเกษเนาะ
แต่อ่าบ่าววันนี้บ่าวลาวเนาะบ้านเฮาเอง
บ่าวลาวบ้านเฮาเองเป็นน้อง
แม่น เป็นน้องชาย
เจ้าบ่าว
แม่น้องเชอเนาะ
ของแม่น้องเซอร์
สาวอย่างนะ
สารัต
ช่องละแม่ยัง
แม่น้องเซอ
แม่น้องไอติม
เออช่องนะบ่
แม่น้องไอติมเนาะอัน
แม่น้องไอติม
แม่น
YouTube เล่าพ่อแม่พี่น้องเลย แม่น้องไอติม
แล้วก็ หลังจากที่มาเที่ยวลาวปีที่แล้วกลับเมื่อก็เฮ็ดช่องเลยแล้วก็เพราะว่าเห็นทีมงาน
แม่น แม่น
แบบถ่ายเป็นใจม่วนอย่างที่นั่นเราเอานะแล้วก็เมื่อตั้งช่องแล้วเราก็ผ่านแล้วคนติดตามก็หลายแล้วเนาะ
อืม แม่น
แม่นสี่ห้าพันได้จังเนาะ
บ่บ่หายแต่เถอะ
ไว้เตียวได้เราก็ว่าเราว่าม่วนได้เพื่อนพี่น้องเลย
แม่น
ว่าม่วนแล้วเรามาแบบว่า
เฮาม่วนเว้าเพราะเนาะ
บ่ถือโตเนาะเรามาแบบกันเองได้ใจเราดีแม่น้องไอติม
แม่นแม่น มาตอนปีใหม่กินม่วนน้ำกันเนาะ
แม่ กินม่วนน้ำกัน
คือมาฮอดปั๊บนี่เนาะเจ้าทองกับบริหูว่าเพิ่นมาได้
เห็นตะกี้แต่ว่าเราว่ากดติดตามกดได้กดแชร์อยู่เด้อกดไลค์กดแชร์อยู่เด้ออย่างเงี้ย
แม่น แม่น แล้วก็บ่ได้ฮู้จักแล้วบัดนี้แหละมาแล้วก็โทรนำได้พ่อแม่พี่น้อง
แม่น
โทรนำเจ้าทองก็เลยมาเล่นก็เลยฮู้จักกันเนาะ ตะกี้ก็เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี เนาะ
แม่นเป็น เอฟซีเนาะ
เอฟซีเฮาแม่นมันก็ให้กำลังใจมาตลอดแหละก็เลยแบบ พอเพิ่นมาลาวเฮาก็บ่ฮู้ตะกี้ว่าเพิ่นเออมีแฟนเป็นคนลาวคนบ้านเดียวกันเนาะ
ข่อยก็ไปกี้ข่อยเคยไปส่องมึงเฟซเรา
อืม
ส่องมึงเฟซอันบ่โทนนี่แหละ
เลยฮู้บ่
ว่าอุ้ยบ่โทนแบบบ่เล่าเพิ่นนะ
อืม อืม
คือได้เมียงามแท้นะเห็นที่เราใส่ชุดจังซี่ที่แบบ
อืม เมื่อกี้นี่
เออแบบไปทะเลป้าวอะเมียต้องใส่เป็นนางแบบเป็น
อืม
แบบ
อืม
คุยตี้อย่างสักอย่างนี่บ่แม่นแบบ
นารงลาลาบ่ติ
อืม
งามไดรูปเรานะแล้วก็ลูก
อ่า หุ่นดี
ยังหุ่นเนาะเนาะ
สองได้นี่เนาะ
แม่น
หุ่นน่ะดี
งามงาม
ลูกสองคุณแล้วก็งามคนขาว ผมสีแดงๆงามๆไป
รูปสีแดงๆงาม
ผมเราน่ะงามแต่บูว่าเราเปลี่ยนสีหรือว่าลืมเบิ่งกินนี่
เปลี่ยนอันเปลี่ยนสีแล้วบริเวณสีเทา แล้วมาปีกายนี่สีเทาเนาะ
แม่นสีเทางามปีกาเนี่ย
หมาว่าแต่เรื่องคน
อ้าวชูมือนี่เกิดมาเพื่อพืชว่าพื้นคนเนี่ยเหรอนี่
อืม
พื้นคนแล้วมันม่วนนะ อายุยืนได้ตัวเอ้ย ว่าพื้นคนอายุยืนไหนได้หัวเนาะ
แต่มันว่าก็บ่ได้หัวติ
อืม
แต่สีหนาเก่งหนาตึงเงิน
ไม่ใช่หนาแข้ง หนาคืออีพิงเนี้ย น้องน้องน้ำพิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าบอกให้ยิ้มเยอะ
เขียวจะเพ
บาทเดียวบาทเดียวแล้วก็แบบ
ไปเลย
ยุ่มแฮดไว้เลย
ยุ่งแพทจะบอกกันเลย
เอา
บอกแต่มึงต้องบอกกล้าลูกกูเป็นแบบนั้นไปสู้ยังไงเนาะ
มันหนาพังด้วยอ่ะ
เอาว่ะ ถ้าบอกว่าพื้นคนมันจะบไดิยิ้มว่ะยันคือน้องน้ำพิงหรอกว่ะ
ได้พูด หุบปรับสิงใครอ่ะ โอ้ผิงก็โทรหามันกัน
น่าเกลียดแค่บ่หุ่น
โอ้หยอกก็หยอกฉันไล่เห็นบอกถ้าเว่าแล้วมันในหัวบ่อยู่ ถ้าเว่าปุ๊บปั๊บมันก็ไม่ได้หัวนะ
ยังแม่
หมูก็ยังหัวหัน
พี่น้องเอ้ย
เออบ่ว่ามันบ่ได้หัวอยู่
โอ้ยเมื่อยเลยเนาะ
ได้หัวแล้วมันอารมณ์ดีมันได้แบบว่า
อันนี้ อันนี้เอากระแสเลย
ออกกำลังกายหนานะออกกำลังกายหนานะ
เซ่เลยแนวกินนี่
ยังเบิ่งหน่อย
ออกกับ
ยังกล้องมึงดู
บ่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 
ไอ ไอ เอฟ ซี อัน ข่อยปัญหาแต่บ่มีเงินบาทข่อย
มันบาทนี่นะ
เงินบาทแล้วไปงานแต่งเนาะ
โอ้ยเอามา
ประเทศ
กีบมา กีบมาสิเด็กนี่นะไม่ตู้นี่
แลกบ่มีแลกนะ
เออเอายังบ่มี
เอา กีบบ่มีแลกบาทไหน
เออมี เอาเงินกีบจะมาเขาสิแดงให้ดอก
เอาพังแน่เขาเว้านะ กีบบ่มีแลกบาท
บดจบมีน้อง
ฮาน ยังสิมีอีกอยู่บ่บัดนี้
ไปหาเลยเสียเด้อ
ฮาน ว่าดอกบ่ต่อบ่
หา บ่ต่อแล้ว ให้หาบัดนี้ กีบบ่มีแลกบาทบาทมีแลกกีบแต่มันพอไปติคอยให้เจ้าไปหาหาใส่กระหานึงใส่กระไปแล้วป่านนี้เนาะ
อ่า
แต่ความสิว่ามันได้ไปก็ได้
ปัดเด้อบัด พูด จับแก้วจับเกลือ
ว่าน้ำนะ
เอ้
กินน้ำมาแล้วบาทนี้
ย ตายคอแห้งคอโพงไปบัดนี้
เบิดได้เนาะ
โคตรโพ โอเคฉันเอาพ่อแม่พี่น้องจะบอกว่ากับม่วนว่าพื้นคนได้มีตู้ว่ะจัดหาได้แน่ว่ามีตู้ว่ะ
คลิปนี้ถ้าขึ้นคลิปนี้ถ้าขึ้นสองหมื่นส่วนแบ่งเขาเลย
สองหมื่นเหรอ
อืม
อันสองอันวิวนะ
แมน
สองหมื่น
แมน
ให้ดอก
ให้ยัง
เอาคนละครึ่ง
ให้ยังคนนี้คือ
คนละหมื่น
อ่าโอเค
บ่เป็นเงินเลย
ไงอะ
วิว
บอ
อ่ะถ้าสองหมื่นสิสิพาไปเลี้ยงเขา
เอาเนาะ ข้ามาแสดงข้ามาเบ้าให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเจ้าเป็นหลักฐานไปเด้อ
อื ม
เอฟ ซี
ฟังเลย ถ้าถ้า
อืมข่อยบ่ได้เว้าง่ายเจ้าเห็นบ่ข่อยเว้า
อ่ะคอย
ข่อยบ่ค่อยได้ปากไหล
อ่าคนดีดิ
ข่อยเมื่อย คนดี
อืม
อืมข่อยบ่ค่อยได้เว้าเพื่อนไผ
อืมแต่ชิปไม่ดิ ไอ้ไอ้ไอ้อัดเสียงไว้บ่ บ่ได้เว่าพื้นไผเว่าจูกันฟังซื่อๆล่ะ
บ่ อืมเว้าสู่กันฟังเนาะอันนี้คือแบบว่าเฮาบ่ได้คุยกันเรื่องแบบนานๆได้มาคุยให้กันฟังนะมันก็ม่วนสิเนาะแต่ว่าเพื่อนคนนี่โอ๊ย
อืม อ่า บ่ได้เว่าพื้นเนาะ
อีนั่นบักนั่นบักนี่เนาะอืมมันบ่ดีจังซี่เออนั่นน่ะพื้นเนาะ
อ๋ออันนั้นพื้นตัวนั้นบ่ อ๋ออันนี้เว่าจูกันฟังเนาะโอ้โอ้
แม่นี่ว่าสู่กันฟังว่าเออมันก็ม่วนดีนะอันนี้ก็คือคือแม่น้อยตินนี่เฮาก็ปีกายได้มาม่วนหาเลย
ดีดี แม่น แล้วก็ เฮาเฮา เฮาเฮาเว้าทางที่ดีเนาะ
แม่
อืม
มามาละ
ถ้าถ้าแบบว่าเว้าพื้นคนน่ะอันปากก็สิเปลี่ยนแน่เนาะ
บ่
<laughs> ปาก
บ่ เชื่อได้บ่
โอ้ยปากก็แบบเปลี่ยนแล้วก็เย้ยนั่นนี่นะ
อืมเดี๋ยวดีว่ะอืมได้บ่
แมน
เฮ้ยหืนเลยสิได้เนาะ
แมนแล้ว
อันนี้แบบ
บ่จักคบเขียวคบข้างแล้วแล้วก็แบบทั้งเบะปากเบะคอนะมันสิมีอยู่ชั้นว่าพื้นคนน่ะ
แม่อันนี้เขาเว้าแบบธรรมชาติแบบเว้าหัวกัน แม่น
อันนี้เว่าแบบว่าเออเรื่องม่วนอันนี้เนาะ
อืมม่วนอันนี้นะ
คนเว้าพื้นคนบ่เปลี่ยนได้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
ถ้าเว้าก็เว้าสู่กันฟังซื่อๆเนาะ
ไม่ฟังคักเด้อเนาะ
บ่ได้เคยเว้าพื้นได้เว้าสู่กันฟัง
คันว่าพืชนั่น
เว่าพืชอ่ะต้องง่วงทั้งนั้นง่วงทั้งนี้ เอาแบบ
โอ้ยวันนี้เป็นวันศีลไผสิไปเว้าพื้นคนเนาะ
เอาไว้
สิไปเฮ็ดว่าเว้าแบบว่าปากบิดปากเบี้ยวก็ยัน
หาเว้าเว้าอ่าเว้าสู่กันฟังด้วยด้วย
ยันตายไปแล้วแบบ
อืม
ความที่ว่าเฮาม่วนชื่นเคยม่วนชื่นนำกันอันนี้
แมนแมน
แม่นอะแม่นเออคือน้องเมย์น้องไอติมนี่เรามาปีกายแล้วก็ม้วนหั่นเด้มา
บ่ได้แม่นว่าพืช
อืม
ผูกแขนปีกายนี่นะแบบ
อ่าแล้วก็เล่าสู่พี่น้องฟัง
แม่นเราแบบบอกแล้วก็กันเองอ่าเราแบบบ่ถือเนื้อถือโต
อืม แมนแมน มวนมวน
ผู้เขาก็ไผกับเขาได้เบิดหั้นนะ
แมนยอมรับเนาะเพราะว่า
แต่คนอื่นนี่บ่ฮู้ว่าสิเป็นคือเราหรือบ่นะ
รักและเฮากับบ่ฮู้เนาะ
แต่เราเราก็แบบว่าเป็นกันเองอีกอย่างเราก็คนแบบว่ามองง่ายกับคนแบบ
บ่ได้ขี้คุยได้
ตีโตสนิท
อืม
ง่ายบางคนก็แบบขี้ขี้อายแน่อย่างประมาณนี้ก็บ่เขา
แม่นบางคนก็เห็นเอ้าก็บ่กล้าเว้าเฮาก็บ่เห็นเพิ่นก็บ่กล้าเว้าแล้วแบบ
แม่น บ่กล้าเว้า แม่นคนขี้อายนี่สิเข้าหมู่ยากนี่นะ
แมน
อืม
เฮานี่
จักมีหยังเอานี่กระจกกระจวยจักมีหยังบ่
บ่ได้เฮาก็กระจวกกระจวยแต่กับผู้กระจวยได้เฮาก็ได้
โอ้ย จวยก็กระจวยถือได้เอาเงินเลย
เออ
กระจวย
เออ
ยังกระจวยบัดนี้
เอาเจ้าว่าว่ากระจวกกระจวยวะเนาะ
ว่าว่ามันถือได้นี่ก็ได้
ข่อยก็บ่ได้ว่ากระจวกกระจวยแล้วข่อยก็กระจวกกระจวยกับกระจวกกระจวยกับคนที่แบบ
อัน
บ่แม่นฮอดชั่วโมงแล้วบ่นี่
เฮาสนิทแล้วเฮาสนิทแล้ว
ฮะ
เฮาสนิทแล้วจังกระจวกได้
เออสนิท แต่ว่าถ้าผู้บ่สนิทนี่ก็โอ้ย เดี๋ยว
งำชอบว่าปานหยังติย่อมย่อมชอบ
เงย ยุ่มงับ <laughs> อัน
ไผมากับไผเฮยคือบ่จักคนดิ
บ่แม่น แบบ อย่าไปคิดว่าเออสิไปเว้าเอาน้ำเขาแบบแจ๊ะๆดอกโอ้ย
แต่ก็เห็นกันเขาแนมหน้าเฮาก็ยิ้มใส่อยู่แล้วก็ยุ่มไป
บ่จักกะไผวะ
อืม
อ่ามันยิ้มใส่แล้วก็ไผวะ
บางเทื่อเห็นบ่อันเด็กเด็กแบบวัยรุ่นเด้ตอนมามาเอาก็ถามอยู่เนาะว่าเจ้ามา
อืมแม่น
อืม
ได้ไสเห็นคนแปลกหน้าไปหยังเขาก็ถามจังซี่นะ
ถามน้องถามมาถามแต่เฮาบ่ได้ตีตัวสนิทเนาะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักเพิ่นเด้
แม่
แม่น
ไปไปตีตัวสนิทเขาคิดว่าเป็นบ้าบ่อีกแล้วเนาะ
เฮ้ยอีนี่แปลกๆเลยดิ
เออ
อืม
บ่ได้ฮู้จักกันก็มาตีตัวสนิทเว้าหยังก็เว้าเบิดไว้แล้ว
ตีโตสนิทอยากกินน้ำเฮาสิบ่จักดิ
โอ้ย ต้องยุ่มชอบเลย
อ่าไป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 น้องพ่อแม่พี่น้องยุ่มเฮ็ดหลายเทื่อ ไปไปไปคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสาทองคือเก่าเนาะเว้า
ไป
อ้าเฮ้ยปีเอ้าอย่าเพิ่ง
เว้าม่วนหัวนัวเนาะพ่อแม่
หัน
จบจ้ะ
หันตายบ้านนี่
อ่านยังบ่จบอีกยังอีกบัดนี้
ฮอดปีหนึ่งนะว่าคือไว้เลยนี่
เฮ็ดยังนั่นน่ะวันเกิดบ่
อ๋อวันเกิดของไผนะ
วันเกิดไผน้องวิวเนาะ
แม่น
โอ
มั้นดีดขึ้นมาดิ
แมน
สิฮอดขวบมาแล้วมันก็ได้ดีดขึ้นมา
เดือนนี้บ่แม่นบ่
เดินเดินฮื้อพุ่น
เดือนหน้า
เดือนหน้าเดือนเฮ้อพุ่นเดือน
เดือนหน้าหรือเดือนหึ
เดินฮื้อ
กุมภาพุ่น
เดือนกุมภา
เจ้าใดด้วยปฏิทินเจ้าเดือนมีสักเก้ามือหัน
อืม
อ๋อ
เดือนกุมภาหันเดือนชองหัน
มันดีดขึ้นมาเลยมันให้ประตูหัวข่อยอะขี้ได้ขี้ได้อะ
อ๋อ อ๋อ้
โอ แต่กี้พุ่นเนาะ
ปีแรกแล้วว่านี่
อืม
แม่นบ่ปีแรกหรือปีสอง
อืม
ปีสองพันสอง
ปีแรกนะเขาว่า อือ
เอามาหามันมาละปีหนึ่ง
ปีสองพันสองเลย
เอาหนึ่งปีที่แล้วก็ต้องแม่นอยู่แล้วเนาะ
ปีกาย
อืม
ถ้าฮอดขวบคันว่าฮอดขวบอีกเดือนกี่นี่อันเดือนที่ฮอดมานี่แม่น
อันนี้ปีสองพันสาม
หนึ่งสองปีดิ
สองปีเออ
อืม
อืม
ไปโอเคบัดนี้จบได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาละแต่ว่า วันที่ วันที่ห้าสองได้นี่
ยุ่ม เว่าง่ายยุ่มหลายเทื่อ ไปไปไปสบายดีนะสบาย
โอ้ย
โดยสบายดีชาวเงินเนาะ
สบายดีโอ้ยสบายดีอยากว่าว่ายังนี่
แต่ท้อง เอ้า
ว่าว่าว่าไปละไปละเนาะ สบายดีเด้อวัสกุทุกคน
แน่นจี
สบาย